สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม SA LEN กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ เราก็อยู่กันในไอดีหลักของผมเองนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่น Guild Wars ดีกว่า อืม แล้วก็จะมาแลกกบม่วงด้วยนะ คือวันนี้วันจันทร์ใช่ไหม Guild Wars เมื่อกี้ผมมากดรับแล้วแหละ ผมได้เหรียญตากิลมา ยี่สิบเอ็ด เหรียญแล้วก็ได้เพชรกิลมาเยอะพอสมควรเลยนะ เออตอนนี้เพชรกิลผมก็จะห้าแสนแล้ว แต่ว่ามาเล่นตรงนี้ก่อน มันจะได้ครบห้าแสนเร็วๆนะ เออนี่ทีมผมผมจะใช้เป็นทีมสะท้อน damage ล้วนเลยนะ ก็คือแบบเน้นเน้นเน้นให้โซน่ามันโดนสะท้อน damage เนาะ นี่นี่ผมก็ใส่เป็นตัวน้อยๆเนี่ยใส่เป็นหนึ่งวิเลยนะ เออ หนึ่งจุดสาม วิ มันจะปล่อยได้เร็วมากๆเลย แล้วก็ใช้แร่น้อยด้วย ร้อยกว่าสองสามร้อยเงี้ย สะท้อน ตุ้มทีเดียว <laughs> บินเลย เออ คือโซน่าเนี่ยเป็นตัวที่สะท้อนได้หนุกมากเลยนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่มันอยู่อีกอีกตัวหนึ่งอ่ะ เออ อีกด่านหนึ่งอ่ะ ตัวอะไรไม่รู้ มันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ อีกตัวหนึ่งเนี่ย ปิโก้เนี่ย ปิโก้นี่ก็ตัน เอ้ย ไม่ใช่ตันเขาเรียกว่าอะไร สะท้อน damage สนุกมากเลยนะ คือมัน มัน มันเป็นสองตัวที่สะท้อน damage ได้หนุกมาก <coughs> คิวผมก็จะแบบสองตัวเนี้ยจะเวลเก้าเก้าแทบทุกอาทิตย์เลยนะ เพราะว่าคือมัน มัน มันโดนสะท้อนได้ง่ายไง ไม่เหมือนตัวอื่นอะตัวอื่นมันตียากอะว่าไหมทุกคน อยากให้ ผมว่านะ อยากให้ทุกตัวมันแบบมี skill สะท้อน damage อะเนาะ ไม่ใช่มี skill สะท้อน damage ดิ คืออยากให้ทุกตัวมี skill damage ที่มันโดนสะท้อนได้อะเออ มันจะหนุกมากเลยอะสำหรับตัวที่มี skill สะท้อน damage อะเออ แต่ว่าไม่เป็นไร อย่างน้อยก็มีให้ตีบางตัวก็โอเคอยู่ ก็เป็นอีกแนวทางในการเล่น อ่ะ เราต้องรอให้โซน่ามันยิง ตุ้ม เฮ้ย ไม่โดน ตานี้ไม่โดน คือเวลมันยังน้อยด้วยไง มันก็อาจจะ อาจจะเขาเรียกว่าอะไร ไม่ต้องสะท้อนก็ได้ เออ จริง เวลน้อยๆเงี้ยคือจัดทีมปกติมาก็ได้ แต่ถ้าประมาณเวลสิบขึ้นไปอย่างเงี้ย ก็ ก็เริ่มตายยากละ แล้วก็เอาทีมสะท้อนมา ก็น่าจะโอเคงอได้ธนูมาด้วย นี่ก็เป็นวิธีการหาเกียร์ฟรีของผมอีก อีก อีกทางหนึ่งนะ อืม อ่า ตอนนี้เพชรกิวไม่ ไม่ ไม่พอว่ะทุกคน เอางี้ดี มา มันต้องถึงเวลาแล้วสินะ คือเมื่อก่อนผมเคยคิดอะว่าตรงเนี้ยมันเอามาทำไม ทั้งๆที่เหรียญตากิวหายาก แต่ตอนนี้ผมคิดผิดแล้วแหละ คือเหรียญตากิวเอา เอา เอาจริงๆมันก็หาง่ายแหละ ถ้าเกิดเราอยู่ในกิวที่มันลีกสูงๆอะอย่างลีกเพชรขึ้นเงี้ย ผมว่าเหรียญตากิวเนี่ยได้เยอะ เยอะมากเลยแหละ เดือนหนึ่งก็เกือบเกือบร้อยอะได้แบบแปดสิบเงี้ย เออ คือมันได้เยอะเกินอะใช่ไหม เขาก็เลยมีตรงนี้มาผมว่าโอเคมากเลยนะ แลกเพชรเป็นตากิวหรือตากิวเป็นเพชรเนี่ย น่าจะตากิวเป็นเพชรแหละ โอเค ผมจะได้อะไร นี่ อ่า ผมเสียไปหนึ่งตากิวแล้วก็ได้เพชรม่วงมา ห้าพัน ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ถ้าเกิดเหรียญตากิวเหลือๆก็ ก็มาแลกได้ เพราะว่าผมมองว่าเพชรม่วงเนี่ยมันหายากนะ สำหรับใครที่ไม่ได้ ไม่ได้ดองตั้งแต่อดีตอะ โอ้โห มันก็ค่อนข้างหายากอยู่นะ อืม ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่ง
ไอ้เหี้ยแม่ง
เออ หรือว่าผมควรที่จะ คือ เดือนนี้ อ่ะ นี่ไง กบ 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 hyper เลียวนาด อ่ะ แลกไปเลย คือเราต้องพยายามแลกให้ได้ทุกเดือนนะสำหรับ
เดียวเหี้ยลัดกูไอ้เหี้ย
กบม่วงตัวเนี้ย
ไม่
เราต้อง เออ พยายาม เก็บให้ได้ทุกเดือนเลยนะ เพราะว่ามัน มัน มันหายากไงกบ hyper อ่ะ
แตก
คือมัน มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้แบบ ได้มาง่ายๆเนาะ ก็ถือ ก็ ก็ควรที่จะ เออ แลกตรงนี้แหละ คุ้มสุดแล้วนะ โอเค แล้ววันนี้ผมก็จะมา เขาเรียกว่าอะไร เมื่อกี้อ่ะ ผมไปรีห้องกระดาน ผมเจอกบดำหนึ่งตัวก็มาเล่นกันนะ มา มาดูว่าวันนี้เราจะเสียเพชรกิวเท่าไหร่ ไม่ใช่เพชรกิว <laughs> เสียแร่เขียวเท่าไหร่นะ เป้าหมายของเราคือ แปดดาว อันต้าเลียวนาด มาหน่อย จะได้ไม่เสียเยอะนะ เออ ขี้เกียจแบบเสียห้าหมื่นเงี้ย แต่เอาจริงแร่ แร่ช่องกลางผมก็จะมีจะล้านหนึ่งละ เท่าไหร่ เท่าไหร่ก็มาเหอะ อ่ะ กบแดงมาละ มา ออกเลย ออกเลยได้ไหม <coughs> ยากเลย น่าจะยาก ขนาดเพชร เพชรเขียวผมยังโลภเลยเนี่ย มาเลยได้ไหม อ่ะ ผมว่าเหมากระดานชัวร์ อย่าให้ได้เหมา please อ่ะ โอเค ไม่เหมานะ <laughs> สวยงามมาก เออ ผมไม่ต้องเหมากระดานเรียบร้อย โอเค เรียบร้อยนะ ผมไม่ต้องเหมากระดาน เออ เดี๋ยวมานับกบกันดีกว่า ชนิดพิเศษแปดดาว คือตอนนี้ผมมีกบม่วงอยู่ตัวหนึ่ง
แม็กไอ้
<laughs> คือผมก็จะยัดเจสสิก้า แต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยยัดนะ ผมจะรอยัดทีเดียวเลย ก็คือ เนี่ยมันจะได้จากภารกิจตรงเนี้ยอีกหนึ่งตัว เนี่ยตรงเนี้ย รอรออีกแปดวัน แล้วก็จาก เออ หอคอยอันนั้นอีกหนึ่งตัวก็เป็นสามตัว ผมจะมายัดทีเดียวเลยนะ สำหรับเจสสิก้า
หนึ่ง
สำหรับเดือนนี้ก็น่าจะบวกสิบแปด ก็ถือว่า
ตี
เดือนหน้าแม็กแน่นอน
เลย
เดี๋ยวมาดูกบดำกันนะ มีกี่ตัว ห้า ห้าตัว อืม ส่วนกบแดงก็มีสามตัว โอเค มีประมาณนี้ ถ้ากบผมครบผมปั้นตัวอะไรดีทุกคน <laughs> คือ คือถ้าเกิดโคลาโบหน้าผมไม่ได้ตัวอย่างเงี้ย ผมก็ต้องหาตัวเก่าๆมาปั้นเล่นนะเนาะ อืม คือผมมีแบบในใจหลายตัวอยู่นะ อย่างบาวไฟอย่างเงี้ย เออ โคนี่นักเรียนอย่างเงี้ย แล้วก็อะไรอีกอะ นักบวชหญิง ก็อยากอยู่ แต่ว่าดูก่อน แล้วก็อะไรอีกตัวหนึ่งอะที่ผมอยากปั้นอะ ตัวอะไรนะ ทำไมไม่เห็นอะ <laughs> เลื่อนหาก่อน เออ เบลกับมิลิมเงี้ย เออ ก็อยากปั้นมิลิมอยู่นะ ก็ต้องรอครบกบครบก่อน ตอนนี้มีห้าตัว อีกสิบห้าตัว รอไป มันจะมีอะไรอีก เออ ผมจะได้กบดำเดือนนี้กี่ตัวเนี่ย จากตรงนี้ผมรับไปแล้ว
เหี้ย
เออ จากหอคอยหนึ่ง
รักกู
กระดานล็อกอินหนึ่ง แล้วก็กระดานล็อกอินพิเศษอีกหนึ่ง ก็เป็นสาม อ่ะ แปลว่าเดือนนี้ ผมจะหากบดำได้อีกอย่างน้อยสามสาม อย่างน้อยนะ สามตัว อืม เออเราไปเล่นอะไรกันดี ไปเล่น พี พี กันหน่อยไหม คือวันนี้ก็มาแบบมาเก็บของมาฟาร์มของอะไรเงี้ย ก็เป็นแบบ เออหนึ่งวันในเกม Ranger เงี้ยเหรอ อ่า ทีมนี้ โอ้โห สวยอยู่นะทีมเนี้ย แต่ว่าเราเราจะไม่เล่นทีมเขาโหดเกิน อันนี้ก็แมว ผมไม่ชอบตัวบินที่เป็นไอโบแม็กอะเออ คือมัน มันฆ่ายากมากแหละ ผมไม่มีตัวกันบินธาตุไฟไง ก็เลยไม่ค่อยอยากจะสู้เท่าไหร่ ทีมนี้ก็โอเค น่าจะได้อยู่ มีตัดแร่สี่ตัว โอ้โห มาลองดูแล้วกัน มีเพิ่มแร่ถึงสองตัวด้วยนะ ยาก ผมว่าตาเนี้ยยากแน่นอน ปล่อยไป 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 มา เจสสิก้าผมก็จะแม็กแล้วนะครับผม แต่ว่าเรื่องเรื่องแร่นี่คือ โอ้โห เยอะมากอะถ้าเกิดผมยังคิดหนักอยู่เนี่ย ถ้าเกิดมันล่างแม็ก แต่ว่าแร่มันพันหนึ่งนี่ก็ไม่เอานะ เออ ปล่อย ปล่อยยากนะ คือ คือแร่มันเยอะไง ผมไม่มีเกียร์ลดแร่ ผมต้อง ผมก็เลยต้องการเกียร์มากๆเลยตอนนี้ แต่ว่าไม่เป็นไรต้องอดทนนะ เราจะเก็บรูบี้ให้ได้การันตีดีกว่าเนาะ อืม ผม ผมคิดว่าถ้าได้การันตีอะ มัน มันการันตีอยู่แล้วไง คือเราไม่ต้องไปลุ้นเยอะ เออ อย่างน้อยก็ ห้าพันบี้ก็ให้มันมาสักชิ้นหนึ่งเงี้ย เออ ส่วนที่เหลือก็ ก็เน้นการันตีเอา อะไรประมาณนั้น แต่บางทีถ้าเกิดเรา เราไม่ใส่สุดจนการันตีอ่ะ มัน มันอาจจะเกลือไง อืม บางคนสองสามพันก็ยังไม่ได้เลยนะเกียร์เนี่ย คือมันออกยากมากเลย เจ็ดดาวนะ ผมก็เลยคิดว่า เออ เราควรที่จะเก็บถึงการันตี อีกอย่างหนึ่งการันตีพวกเกตไอพวกเซตเกียร์จันทรา มัน มันการันตีเจ็ดดาวเลยไง มัน มันไม่มีหกดาวในกล่องนะ เออ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ของ ของปีที่แล้วอ่ะ คือสิบห้าครั้งก็เป็นเจ็ดดาว เออ ยี่สิบห้าครั้งก็เป็นเจ็ดดาว แล้วก็สามสิบครั้งก็เป็นเจ็ดดาว ซึ่งผมมองว่าดีมากเลยนะ เรา เราจะได้ไม่ ไม่ ไม่ ไม่เปลืองไง ถ้าเกิดแบบกล่องสิบห้าครั้งเป็นหกดาวเจ็ดดาวเงี้ย โอ้โห ผมก็ลังเลอยู่นะที่จะสุ่มอ่ะ เพราะมันเกลือไง แต่ว่าก็ต้องรอดูก่อน เฮ้ย ทีมนี้ ทีมใครเนี่ย <laughs> สวยมากเลย มีชินจังฮิมามาริ มีเอ เอ้ย มีอันนี้ด้วย กอบลิน มาลองตีสักหน่อยไหม คือหน้าตามันคล้ายๆ ไอดี ไอดี อีก ไอดีหนึ่งที่ผมเล่นอยู่นะ <laughs> ผมก็เลยตกใจ เอ้ย อ๋อ แต่ไม่ใช่ เออ ก็คล้ายๆอยู่ มากดไป น่าจะชนะง่ายอยู่แหละทีมเนี้ย ปล่อยปล่อยแค่ทีม A ผมก็น่าจะไหวอยู่ แต่ชินจังฮิมามารินี่โกงมากเลยนะคน คือผมมองว่าอีกปีนึงอะ ถึงมันจะตกเบต้า เผลอๆอาจจะปีกว่าๆได้ซ้ำแหละ เหมือนดัตเนี้ย อยู่ยงคงกระพันนะ อยู่มาปีกว่าแล้วเนี่ย ยังไม่มีทีท่าว่าจะอ่อนลงเลย แต่ชินจังฮิมามะริไม่แน่ไม่แน่ ถ้าเกิดโดนปรับเรื่องความสามารถแบบ ให้มีโอกาส drop น้อยลงเงี้ยอาจจะ อาจจะอาจจะไม่เห็นนะอืมอาจจะตกแต่ว่า ผมว่ายากแหละอืมน่าจะเป็นตัว meta ที่แบบนานอยู่แหละสองตัวเนี้ย ใครที่มีไว้ก็ ก็ดวงดีมากเลยครับอืมคือคือทีมเราจะโหดอีกอีกหลายเดือนอะเออเพราะว่ามันโกงไง มา แต่อย่างว่าแหละเนาะเราก็ต้องหาตัว ranger มาเรื่อยๆแหละ มันไม่มีตัวไหนแบบโหด สุดตลอดกาลหรอก อืมอย่างตัวโกงๆอย่างแชมเปญเมื่อก่อนก็ ก็ก็เลือนหายไปเลยนะ มันแล้วแต่ยุคสมัยด้วยเนาะ อืมเราก็ต้อง เข้าใจ โอเค เล่นอีกสักเกมหนึ่งก็น่าจะพอละ ปล่อยไป โอ้โดนอะไรตันเนี่ย เห็ดเหรอ เฮ้ย ตันโหดอยู่นะ เมื่อกี้คือที่ผมโดนตันทั้งแผงอะดัดยังโดนเลย เอาจริงเห็ดเห็ดมันก็ตันดีอยู่นะ คือเป็นตัวที่จะตันได้ได้แม่น พอสมควรเลยแหละ ถึงแม้จะไม่ใช่ธาตุที่มันชนะ แต่ว่ามันก็ตันเอาเรื่องอยู่นะ แต่ ก็ไม่สามารถตันสู้เท่ากับโคนินวันมือโปรของผมได้หรอก คือเมื่อกี้คือเห็นเลยตันทั้งแผงอะ นี่ ก็ตันเลยนะ ทีมนู้นก็คือ ยืนยืนเอ๋อเลยอะทำอะไรไม่ได้เลย คุณนี้พนันโชว์โชว์ความสตันให้โชว์หน่อย นี่นี่นี่ตัน โอ้โห ถือว่าตันอยู่นะ ดูดิ ทีมนู้นก็คือยืนค้างเลยอะบอสเคอย่างเงี้ย เห็ดเห็นเงี้ย เห็ดก็ก็ยืนค้างอยู่ เฮ้ย แต่ผมจะแพ้เหรอ เป็นไปไม่ได้ทุกคน อ่ะ กดคูณสองไปเลย น่าจะไหวอยู่แหละ โอ้ทีมนู้นมีติกิด้วย สวยมากเลยนะติกิเนี่ย โอเค โอ้โห ผมโดนอะไรเนี่ย โดนบอสเค เออ บอสเค skill มัน มัน เขาเรียกว่าอะไร มันติดง่ายอ่ะ skill มันอ่ะ ยิงกระเด็นเอา ยิงกระเด็นเอานะ cooldown มันน้อยด้วยไงห้าวิเอง เฮ้ย ผมโดนอะไรเนี่ย โอ้โคนี้นะพนันมือโปรปล่อยไม่ได้เลย เฮ้ย ผมแพ้เหรอ โอ้ไม่นะ โอ้ เกียร์เขาน่าจะโหดมากๆเลยแหละ เอาทำเป็นเล่นแบบ โอ้โห แต่ว่าที่ผมก็ตันได้โหดอยู่นะ เอ้ย แหลกแหลก เอื้อ แพ้ทุกคน จากด้วยการแพ้นะ เอาอะไรเนี่ย ช้อปปี้เด้ง เอื้อ ปิดฉากเกมสุดท้ายด้วยการแพ้ โอเค วันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ ก็มา อัปเดตเล็กๆน้อยๆเนาะ ก็แบบมาแลกกบม่วงอะไรเงี้ย มาเล่นกระดานห้องทดลอง แล้วก็ มาเล่นตามภารกิจรายวัน เออ เหลืออย่างเดียวก็คือไปเล่น stage พิเศษ เดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยไปเคลียร์นะ อืม ตอนนี้ก็ ขอปิดคลิปก่อนแล้วกัน แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ